สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไลฟ์อินอีสาน ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด็ดข่าวดัง เลขเด็ดเลขดัง หวยซองมาวิเคราะห์ให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงในงวดนี้ วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าวระทึก สาวท้องแก่อั้นไม่อยู่คลอดลูกในรถกลางสี่แยก คอหวยไม่พลาดส่องเลขทะเบียน จากข่าวสาวท้องแก่คลอดลูกกะทันหันระหว่างสามีเร่งนำส่งโรงพยาบาล ปรากฏว่าเกิดระหว่างทางเกิดปวดท้องรุนแรงน้ำคร่ำแตก ทารกจึงคลอดออกมาลืมตาดูโลก ขณะที่ทีมแพทย์กู้ภัยจะเข้าปฐมพยาบาล และนำส่งโรงพยาบาล ปลอดภัยทั้งแม่และลูกสาว โดยคอหวยไม่พลาดที่จะส่องเลขทะเบียนเพื่อนำไปเสี่ยงโชค จากข่าววันนี้นะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่านางสาวยอดกมล ชุมประเสริฐ อายุ 24 ปี อยู่บ้านเลขที่ 151/41 หมู่ 1 ตำบลขุนแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม สาวท้องแก่เกิดอาการปวดท้องคลอดอย่างกระทันหันระหว่างทาง โดยมีปัญญา สิงห์สุข สามีนำมาส่งที่โรงพยาบาลสามพราน จังหวัดนครปฐม แต่ยังไม่ถึงโรงพยาบาลปรากฏว่านางสาวยอดกมล ชุมประเสริฐ มีอาการปวดท้อง น้ำคร่ำแตก สุดท้าย สาวท้องแก่อั้นไม่ไหว คลอดทารกเพศหญิงออกมาบนรถกระบะโตโยต้า 4 ประตู สีบรอนซ์ ทะเบียน ทผู้เฒ่า ชช้าง 9418 กทม. และเมื่อไปถึงโรงพยาบาล แพทย์พยาบาล เจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัยพรานพิทักษ์ นำแม่และทารกเข้าห้องปฐมพยาบาล ส่วนเด็กนำเข้าห้องปลอดเชื้อ ทารกน้อยที่คลอดบนรถกระบะนั้นเป็นเพศหญิง มีน้ำหนัก 2,300 กรัม ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ปลอดภัยทั้งแม่และลูก ล่าสุดทั้งสองแม่ลูกอยู่ในความดูแลของแพทย์โรงพยาบาลสามพราน จากการสอบถามนางสาวยอดกมล ชุมประเสริฐ ในเบื้องต้นทราบว่า ก่อนเกิดเหตุในช่วงเช้าเกิดเจ็บท้องอย่างหนัก จึงชวนสามีให้พามาหาหมอที่โรงพยาบาลสามพราน ถึงแม้ว่าจะยังไม่ครบกำหนดคลอดก็ตาม เนื่องจากการกำหนดคลอด แพทย์นัดวันที่ 22 มีนา แต่ในช่วงเช้านี้เกิดการเจ็บท้องอย่างหนัก ระหว่างทางเมื่อเดินมาถึงหมู่ 1 ตำบลท่าตลาด อำเภอสามพราน จังหวัดนครพนม บอกสามีว่าเจ็บท้องหนัก ทนไม่ไหวแล้ว สามียังบอกว่าให้ทนอีกนิดนึง ติดไฟแดงอยู่ใกล้จะถึงโรงพยาบาลแล้ว แต่ปรากฏว่าอั้นไม่อยู่ ต้องพรวดออกมากลางรถ ก่อนคลอด สามีได้โทรหามูลนิธิกู้ภัยพรานพิทักษ์ให้แจ้งทางโรงพยาบาลและให้มาช่วยเหลือจนทำการช่วยเหลือดังกล่าว จากเหตุการณ์คลอดทารกในรถครั้งนี้ สร้างความตื่นเต้นให้กับผู้พบเห็นเป็นอย่างยิ่ง ได้มีการสอบถามจดทะเบียนรถโตโยต้า 4 ประตูสีบรอนซ์ ทะเบียน ทผู้เฒ่า ชช้าง 9418 กทม. ที่บรรทุกคนคลอด เพื่อนำไปเสี่ยงโชคซื้อหวยงวดวันที่ 1 เมษายน 64 เพราะต่างมีความเชื่อว่าหากมีการคลอดกระทันหัน มักให้โชคลาภทั้งคนเฝ้าไข้คนเยี่ยมไข้ รวมถึงพยาบาลมาถ่ายรูปทะเบียนรถกันใหญ่ ก็เอาไว้เป็นแนวทางในงวดนี้นะครับ พี่น้องบ่าวป้อมก็เอามาเล่าสู่ปันพี่น้องฟัง เผื่อพี่น้องชอบก็จัด ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ไม่ได้ว่ากัน พอจากคลิปนะครับ หลายๆ คลิปที่ผ่านมาบ่าวป้อมก็มีนะครับ หลายๆ คลิปที่เข้าตรงๆ เหมือนกันนะครับ หากพี่น้องท่านใดชอบการรายงานข่าวสไตล์บ่าวป้อม อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆ ต่อไป ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐมาที่นี้ด้วย แล้วพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไป สวัสดีครับ